สวัสดีค่ะ วิสาพูนโคก ทานกลุ่มของกลุ่มปลูกฝรั่ง ก็จะมีสมาชิกในกลุ่มอยู่ สี่คนคือ ป้ายุพินสินนันท์ พี่กาหลงพูนโคก ป้าแตงอ่อนจอมไกล ค่ะกู้เงินกองทุนมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจำนวน หนึ่งแสนบาท เพื่อมาลงทุนในการปลูกฝรั่ง ตอนนี้มีผลผลิต ออกสู่ตลาด ขายในราคา ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาท และมีการต่อยอดโดยการแปรรูปฝรั่ง ที่ไม่ได้ขนาด เช่น การทำน้ำฝรั่ง และการทำข้าวเกรียบฝรั่ง ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะขายในตลาดอ่างทอง และก็ส่งให้แม่ค้าในชุมชนของเราช่วยกันขาย ในสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลกระทบทำให้ยอดจำหน่ายลดลงบ้าง แต่ทางกลุ่มก็ได้มีทางได้มีแนวทางในการแก้ไขการปรับ ลดราคาลงเล็กน้อย เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขาย และการแปรรูปฝรั่งก็และการแปรรูป น้ำฝรั่งก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดีของของตลาด สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนเพื่อเป็นเพื่อการประกอบอาชีพสามารถสร้างรายได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี ขอบคุณค่ะ
ยังคงก้าวไป
ตีกองทุนพัฒนา กองทุน เอาใหม่วิสาพูนโคกเป็นประธานกลุ่ม อันนี้ก็จะมีสมาชิกในกลุ่ม อันนี้ป้ายุพินสินนันท์ พี่กาหลงพูนโคก อ้าวผมไม่ได้สวัสดี
ทำอะไรกันนะ
ก็มามาก็มา
ก็จะเป็นวิดีโอนะฮะ